สวัสดีค่ะ อลิศธนัชศลักษณ์นะคะ ค่ะ ก็สำหรับเพลงแรกนะคะ ที่อลิสจะมาร้องเป็นเพลงยอดฮิตเลยค่ะ เสน่หานะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยค่ะ ก็มาฟังกันเลยค่ะ ความรักเอ่ยเจ้า ลอยลมมาหรือไร มาดล จิต มาดล ใจ เสน่หา รัก นี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือ เอา เราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราให้หลง ลำพอง สงสารใจฉันบ้างหวานอย่าสางรอยช้ำสมเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจ ตาย สงสารใจ ฉันบ้าง หวานอย่าสางรอยช้ำสมเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคง ต้องขาดใจตาย